จังหวัดราชบุรีก็ได้มีงานการมอบเงินนะคะให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยครอบครัวละ 5,000 บาทค่ะ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2553 นายสุเทพ กมลภมร ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้เปิดเผยว่าช่วงวันที่ 2-4 ตุลาคมที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ 10 อำเภอของจังหวัดราชบุรีซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอสวนผึ้ง อำเภอบ้านคา อำเภอจอมบึง และอำเภอปากท่อ สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนและราชการ ซึ่งทางจังหวัดได้อนุมัติเงินทดลองราชการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยตามระเบียบของกระทรวงการคลังไปแล้ว ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่เขตอำเภอสวนผึ้ง อำเภอบ้านคา อำเภอจอมบึง และอำเภอปากท่อ กรณีเกิดน้ำท่วมฉับพลันไม่สามารถขนย้ายทรัพย์สินไปสู่ที่ที่ปลอดภัยได้ครัวเรือนละ 5,000 บาทจำนวนทั้งสิ้น 222 ครัวเรือนเป็นจำนวนเงิน 1,100,000 บาทประกอบด้วยอำเภอสวนผึ้ง 39 ครัวเรือนเป็นเงินทั้งสิ้น 195,000 บาทอำเภอบ้านคา 81 ครัวเรือนเป็นเงินทั้งสิ้น 405,000 บาทอำเภอจอมบึง 85 ครัวเรือนจำนวนเงินทั้งสิ้น 425,000 บาทและอำเภอปากท่อ 17 ครัวเรือนเป็นเงิน 85,000 บาทเพื่อเป็นการช่วยเหลือและเยียวยาให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัย นอกจากระเบียบกระทรวงการคลังที่ได้กำหนดไว้ซึ่งเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาได้นัดหมายให้ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยมารับมอบเงินช่วยเหลือที่ศาลาอเนกประสงค์อำเภอจอมบึงโดยนางกองการกมลภมรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเป็นผู้ดำเนินงานผ่านธนาคารออมสินจังหวัดราชบุรี